สวัสดีครับทุกๆคน ถึงเวลาเดินทางกลับจากไต้หวันแล้วนะครับ ครั้งนี้เบียร์กับฮุยเลือกเดินทางกับสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะครับ ซึ่งจะเดินทางแวะไปที่ฮ่องกงก่อนที่จะเดินทางกลับไปประเทศไทยนะครับ ด้วยชั้นโดยสารแบบ Business Class ในเที่ยวบินนี้จะเดินทางออกจากสนามบินไทเปเถาหยวนนะครับ ไปสนามบินเช็คแลบก๊กฮ่องกง แล้วเบียร์ก็จะค้างอยู่ที่ฮ่องกงสองคืนด้วยกันก่อนที่จะกลับกรุงเทพ ถ้าชอบคลิปของช่องเบียร์ฮุยสตอรี่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ใช้เวลาเช็คอินไม่นานก็ได้ boarding pass และก็ lounge invitation นะครับ ซึ่งฮ่องกง Airlines เนี่ยเขาเลือก lounge ของสายการบิน อี วี เอ Airline ในการให้บริการผู้โดยสารของฮ่องกง Airlines ณ สนามบินเถาหยวนนะครับ ภายใน lounge จะมีทั้งอาหารร้อน ให้ตักแบบบุฟเฟ่มากมายเลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็น ซึ่งเครื่องดื่มเย็นจะอยู่ในตู้แช่เย็นนะครับ เราสามารถที่จะเปิดแล้วก็หยิบมาทานจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ทั้งยังมีส่วนของขนมปัง ส่วนของสลัด แล้วก็ไอศครีมให้ทานด้วยนะครับ ส่วนห้องเลาจน์นั้นก็กว้างขวางมีที่นั่งมากมาย ว่างมากเลยไม่แออัดเลยครับ เที่ยวบินที่เราเดินทางในวันนี้เป็นเที่ยวบินระยะสั้นนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางแค่หนึ่งชั่วโมงเศษเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราทานอาหารในห้องเลาจน์อิ่มเต็มที่เนี่ย เดี๋ยวก็จะทานอาหารบนเครื่องไม่ไหวนะครับ ก็เลยทานเล็กๆน้อยๆ จะได้ไปทานอาหารบนเครื่องต่อ จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นไฟลต์ยาวๆนะครับ เราทานอาหารในเลาจน์ได้เต็มที่เลย เพราะว่าพอเราขึ้นเครื่องไปเนี่ย กว่าที่จะเริ่มเสิร์ฟอาหารก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะเริ่มหิวอีกรอบนึง แต่ถ้าเป็นไฟลต์ระยะสั้นเนี่ย พอเราขึ้นเครื่องนะครับ พอเครื่อง take off ปุ๊บ สัญญาณรัดเข็มขัดดับเนี่ย เขาจะรีบเสิร์ฟอาหารเราทันทีเลย มันก็จะทานไม่ไหวนะครับ เครื่องบินที่ใช้ทำการบินวันนี้ฮ่องกงแอร์ไลน์ใช้ เอ สามห้าศูนย์ เป็นเครื่องบินแบบใหม่ และที่นั่งด้านใน Business Class ก็เป็นที่นั่งแบบใหม่ จัดเรียงที่นั่งแบบ หนึ่ง สอง หนึ่ง ที่นั่งริมหน้าต่างจะสลับฟันปลานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีที่นั่งที่อยู่ริมหน้าต่าง แต่ว่าไม่ติดหน้าต่างด้วย ยังไงเวลาเลือกที่นั่งก็ลองเช็คดูอีกที พอขึ้นมาบนเครื่องเราก็จะได้ Welcome Drink เป็นน้ำส้มก่อนออกเดินทาง และจะมีการแจกน้ำนะครับ สำหรับสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นั้นการบริการจัดได้ว่าดีทีเดียวนะครับ และก็ราคาของค่าตั๋วโดยสารนั้นก็อยู่ในราคาที่สมเหตุสมผล ไม่ได้ถูกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ สามารถที่จะขึ้นไปเที่ยวได้เบียร์กับฮุยก็เคยนั่งไปญี่ปุ่นมาสองครั้งนะครับ ทุกรอบที่ขึ้นเนี่ยถือว่าบริการดีหมดเลย แต่จะติดอยู่นิดนึงก็คือเวลาที่เราไปเนี่ย flight ขาออกจะเช้ามากๆเลยคือเป็น flight ตีสามนะครับ ไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยก็จะถึงประมาณบ่ายสาม จริงๆแล้วเวลามันก็ดีนะครับ แต่ว่าเราต้องมาแวะเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกง เพราะฉะนั้นถ้านั่งมันก็จะสโลสเลนิดนึงเหนื่อย อย่าง flight นี้ขามาก็เหมือนกันนะครับ ออกมาตอนตีสามมาเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกง แล้วขึ้นมาถึงไต้หวันเนี่ยก็เหนื่อยมากเพลียมาก ก็แลกกันไปกับค่าตั๋วโดยสารที่ราคา เรียกว่าเป็นกันเองแล้วกัน
都設有四個出口，每個緊急出口都設有逃生滑梯裝置。機艙內設有緊急逃生路線照明系統，喺緊急情況下，照明系統會自動亮起。而家乘務員會為你指示逃生出口嘅位置。所有出口都已經。
สำหรับชุด Amenity ที่สายการบินมอบให้นะครับ ก็จะมีผ้าห่ม มีหมอน ซึ่งอันนี้ก็คือเราไว้ใช้บนเครื่องนะครับ ไม่ได้แถมให้ แล้วก็มีหูฟังที่เราเอาไว้เสียบเพื่อใช้ Entertainment System ของเครื่องบินนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แถมให้เหมือนกัน ระบบ Entertainment System ถือว่าดีนะครับ หน้าจอใหญ่ หนังใหม่ หนังอัปเดต แต่ว่าจะไม่มีพากย์ไทยนะครับ เราก็ต้องดูเป็นภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็ดูซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษเอา อาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ที่เบียร์ได้เนี่ยจะเป็นข้าวต้มแล้วก็เหมือนกับเป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับ มีขนมปังให้ แล้วก็มีเค้กหนึ่งก้อน มีผลไม้หนึ่งชุด แล้วก็เราสามารถที่จะสั่งเป็นกาแฟร้อนหรือชาร้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ